ซีรีส์เรื่องจุดหมายคือท้องฟ้าเป็นซีรีส์วายเรื่องใหม่
ถ้าจะปลอบใจแม่ชอบ
แต่ละคนน่ะ
ไม่ไหว
กล้ามเนื้อแขนอ่อนเลยอ่ะ
แทงสองคนนะ
ผู้ชายหล่อทั้งนั้นเลยอ่ะ
ว้าย
เนี่ย
เขาจูบกันเธอทุกคู่เลย
แล้วมีกี่คู่จูบกันให้หมด
เป็นที่ที่เรานับถือเราสองคนนับถือแล้วก็
เราสองคนไป
ไปกราบท่าน
กราบไหว้บูชามาครับ
กราบไหว้ใช่ไปกราบไหว้ขอพร
ก็เดี๋ยวจะต้องไปซ้ำ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ความวายแห่งความสุขและวันศุกร์และโอไมครอน
และโห และโอสุบันเทิง
โอไมครอนบันเทิง
เอาไว้
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมก่อน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านและที่อยู่ทางห้องส่งของเราตอนนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
โอ้โหบันเทิง
โอ้โหโอ เมคอน
ฮะ โอ้โหโอไมครอน
เอาใหม่
ได้โอ้โห
โอ้โหบันเท
บันเทิงิโอไมครอน
ง วาย
episode โอไมครอน
เอ้ยเหนื่อย ปวดหัว
พี่วายหลอดปวดหัวมาเดือนนึงแล้วนะเรื่องโอไมครอนน่ะ
เหมือนเราพูดไม่รู้เรื่องเนอะ
เราอะไม่รู้เรื่องจริงๆแหละ วันศุกร์แบบนี้นะคะโอไมครอนก็ยังระบาดทั่วประเทศไทยอยู่นะคะ
รู้ได้ไง
รู้เพราะฉัน
ติดตามข่าว
ไม่คนรอบตัวกูติดหมดแล้ว
เมื่อไหร่ ที่เราหยุดเราท้อถอย
เออท้อแท้ แต่ซีรีส์เรื่อง
แล้วโอมิครอนเป็นอะไรติดแต่กระเทย
โมโหอะไรอ่ะ
ว้าว ไอ้พวกหัวโปกไอ้พวกผมยาวติดกันหมดยกกัน
เราติดไหม
ยัง
ทางไม่ติดโอเคน้องสาวดิฉันยังรอดมานั่ง react ตัวอย่างซีรีส์เรื่องจุดหมายคือท้องฟ้าเป็นซีรีส์วายเรื่องใหม่ที่ on air ไปแล้วเมื่อวันที่8นะคะ
เธอต้องบอกว่าเรื่องนี้สร้างมาจากนิยายวายชื่อดัง
จริงเหรอหลายคนที่เคยอ่านนิยายก็คงรอติดตามชมนะ
ใช่
เพราะมันเป็นซีรีส์
You Are My Sky ของคุณแคนไซ
เป็นผลงานล่าสุดของบริษัท Worldwide Entertainment นั่นเองนะคะ
น่าสนใจนะ
น่าสนใจไปดูไหมเขาบอกมีหนุ่มหล่อหลายคนเลย
ไปดูไปเลย เขานำแสดงในคุณเต้กับคุณเสือ
มีไหนมึงบอกไม่มีอะไรไง แล้วเนี่ย
แนวมหาลัยเนาะ
อุ้ยหล่อเนาะ
เรียกว่างาน warm up
อ๋อรับน้อง
กูตอนเล่นบาส
อ๋อนักบาสเหรอเธอ
เออนักบาสอุ้ยรักแร้น่ารักมาก
เดี๋ยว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 
แผนเราคือซ้อมเยอะๆ
อุ้ยลุงคนนี้หล่อ
น่ารักเนาะ
โค้ชจะได้เห็นว่าเราสองคนโคตรเก่งเลย
หล่อจัง
ปี 5เนี่ยนะ มาทีมชาติชุดใหญ่เลยนะแล้วก็ไปเป็นโค้ชแล้วก็ไปเปิดโรงเรียนสอน
โหแต่ละคนหุ่นดีเนาะนักแสดงอ่ะ โอ้ลูกเอ้ย
ก้า
น้องเต้น้องเสือน้องบูมน้องจำน้องคิดน้องปอเช่น้องเฟิร์สแล้วก็น้องเพลิร์สนั่นเอง
พี่เลิกเล่นหรอ ไอ้ขี้แพ้
อุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
มึงว่ากูทำไม่ดีกับพี่ฟ้าเปล่าวะ มึงถามกูทำไม
หล่อจังเลยอ่ะฉัน
กูจะไปรู้มึงเหรอ
ไม่รู้จำนะ
ไม่
จำเรื่องไม่ได้รู้แต่ว่าหล่อ
จำเรื่องไม่ได้อ่ะ อุ้ย
ไอ้แสงเล่นบอล มาจากโรงเรียนเดียวกัน นี่ถ้าไม่อยู่กลุ่มเดียวกันผมคิดแล้วเนี่ยว่าพี่บล็อกไลน์ผมเอาจริงกูว่าบล็อกได้แต่ถ้าจะบล็อกใจแม่ชอบ
แต่ละคนน่ะ
พี่คงไม่ไหวหรอกพี่อยากได้ตัวแทน2
กล้ามเนื้อแขนอ่อนเลยอ่ะ
คนนะเป็นฝ่ายประสานงานกับทางสโมหน่อย
ผู้ชายหล่อทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอครับ
อ้าวยิ้มยิ้มยิ้ม
เจ็บ
น่ารัก
ขอคนช่วยยืดเส้นหน่อยครับมึงนอนห้องไหนนอนห้องเดียวกับพี่ ฮะ จริงจังปะเนี่ยถ้ามึงจะแย่เอาขำๆอ่ะกูไม่ขำด้วย
โอ้ย
วีนะเด็กกีฬา
เธอมันเป็นเรื่องที่แบบว่า
ซ้อมด้วยกันตลอดเวลาวิ่งเป็นทีมมันก็ต้องซิงกันอ่ะเหมือนที่โค้ชชอบพูดว่า
แต่ฉันก็ยังสับสนอยู่นะคือเราเดาจาก teaser ไม่ได้เลยอะ
ใช่
ว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงใครจะลงเอยกับใครยังไงบ้างดูดิ
เพื่อนช่วยคิดว่าจะพูดอะไรดี
แอปเปิ
เอามีแอปเปิล
ล รู้แค่ว่าภาพดีตัวละครดีแสงอารมณ์ทุกอย่างคือตอนเนี้ยดูแค่เนี้ยชอบ
แต่เรื่องวี
เออ
ดูดิดูภาพดิ
ไม่เคย
แล้วเป็นในเรื่องเกี่ยวกับมหาลัยเป็นการเล่นกีฬาเกี่ยวกับผู้ชายแบบเด็กวัยรุ่น
เออ
แน่นอนเธอนี่คือวายที่มันแบบทัดใจแบบสายวาย
ทัดใจเธอเลยเหรอ
ทัดเลย
เออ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 
คัดนักแสดงดีมากอ่ะฉันอยากแบบดูหน้าคนคัดนักแสดงอ่ะ
นะเขาบอกว่า
เหรียญทองต่างประเทศได้ตั้งชื่อของเด็กแลกกับติวพิเศษบางอย่าง
เต้เนี่ยรับบทเป็นทัพฟ้านะประกบกับเสือนะคะที่รับบทของทอนนะคะ
กีฬาที่ไม่ต้องเก่งคนเดียว ไม่มีอยู่จริงหรอก
แล้วก็ยังมีบูมจำอีกนะคะเออ
คือแกภาพสวยมากเอาจริงนะ พอชอบอ่ะชอบ
ก็จะถ่ายสวยนะถ่ายสวย
ภาพสวยมากเลยอ่ะ
เออ
Ready?
สีสวยแล้วก็มุมกล้องดีนะคะ ขนาด teaser อุ้ยเขาจูบแม่งกัน
ใช่ว่าอันนี้อาจจะค่อยเป็นการเดินเนื้อเรื่องที่ไม่ได้เร่งรัดมากเห็นไหมอาจจะค่อยๆฟินไปเรื่อยๆแบบว่าให้มันเห็นเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครแบบค่อยๆพัฒนาไปใช่ไม่ได้เป็นวายแบบที่เร่งรัดแบบว่าเอ้ยมาถึงก็จะจูบเลยมาถึงจะจับไอ้นี่ทำเมียเลยไม่ใช่
ชัดเจนชัดเจน แต่ต้องยอมรับนะว่าทุกคนหุ่นดีมากต้องยอมรับหน้าดีมากต้องยอมรับเอ่อ
ใช
ว้าย
เนี่ย
เขาจูบกันเธอทุกคู่เลย
เนี่ย มีกี่คู่จูบกันให้หมด
ทอนอยากให้พี่ฟ้ารู้ไว้นะ
งง
ว่าทอนรักพี่
แล้วเมื่อกี้แล้วคนดูเขาจะอิจฉา
โอ้ตายแล้ว
You are my sky
โอ้ร้อนไหม
จุดหมายคือท้องร้อนจริงร้อนร้อน
ร้อน ร้อน ร้อนปะ
คุณผู้ชม คุณผู้ชม
อุ้ย
คุณผู้ชมค่ะเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่า
คือแบบ
พลาดไม่ได้
เขาบอกเป็นเรื่องราวของความรักที่ผสมคราบน้ำตาแสดงว่าต้องหน่วงเหมือนกันเนาะ
มันต้องมีอยู่แล้ว
มิตรภาพความฝัน
มันต้องมีอยู่แล้ว
ความหมายเดียวกันก็คือการเป็นหนึ่งโอ้โหโอ้ตายแล้ว
ใครที่ดูแล้วรู้สึกว่ากระตุกต่อมอยากขึ้นมานะคะไปดูได้ที่
เออ
ช่องวัน 31 ทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีนะคะเริ่มวันเสาร์ที่
อุ้ย
8 มกราคมที่ผ่านมาใช่
ที่ผ่านมา อุ้ยช่องวันเขาก็ลุยตลาดวายเยอะแล้วเหมือนกันเนาะ
ช่องวันไม่ใช่เอาเลยแค่แบบละครแบบหลังข่าวนะตอนเนี้ย
เออตลาดวายเขาก็เอาเนาะ
วายก็จริงจัง
อ๋อต้องสู้ต้องสู้
ซีรีส์เขาก็ เน้นๆอยู่นะเอาจริง
เออต้องสู้เออ
กำลังมาเลยปีนี้
เออ
นับจากกระเช้าสีดามาเรตติ้งละครก็ดีมาแบบปังๆต่อเนื่อง
อ่ะ เอออ่ะรอดูแล้วกันนะคะว่าช่องวันจะเอาซีรีส์วายอะไรมาเสิร์ฟพวกเราอีกนะคะอ่ะช่วงต่อไปก็ยังไม่หมดความวายเพียงเท่านี้ค่ะพี่พาย
อ่ะ ยังค่ะ
เพราะว่าหนุ่มหล่อสองคนมารอเรามาหาเราถึงคมชัดลึกเลยทีเดียว
หนุ่มหล่อที่ว่า
นั่นก็คือ
เขามีนามว่า
น้องก้าวหน้าและเทอร์โบค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงจริงๆอะเขามาโปรโมทงานJapan
Japan Expo
Expo ใช่เราก็เลยถามถึงเรื่องซีรีส์เขาหน่อยที่กำลังจะได้ on air ในปีนี้ที่จะได้ดูกันคือเขากลับมาเล่นคู่กัน
น่าสนใจ
อ่ะไปฟังไหม
ไปดูเลยไหมไปฟังน้องเขาเลยค่ะไป
ไปเจอก้าวหน้าเทอร์โบค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสัดี
บ
ครับ
ครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการโอ้โหบันเทิงนี่วันนี้นะครับเราได้สองหนุ่มสุดหล่อนะฮะมาพูดคุยกันต้อนรับก้าวหน้าและก็เทอร์โบครับผมสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับ
ับสวัสดีครับ
พี่ภาคนั่งอยู่ข้างๆคนอิจฉาเพราะว่านางไม่ได้สัมภาษณ์ไง
อืม ครับ
ครับ
ก้าวหน้าเทอร์โบตอนนี้เนี่ยซีรีส์กำลังใกล้จะ on แล้วด้วย
ใช่ครับ
Love Stage
ใช่
หลังจากที่หลายคนรอคอยกันมาเป็นไงบ้างครับถามเด็กๆกันก่อนทีละคน
ครับ ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เราได้เล่นคู่กันนะครับ
เออ
แล้วก็โอ้โหแฟนๆรอมา3 ปีเนาะ
ครับ
ที่รอมา
เออ
เริ่มแรกเราก็มีการเวิร์กช็อปแล้วมีการทำการบ้านร่วมกันครับก็คือ
อืม ฮะ
แล้วก็มีเหมือนกับว่าพี่ก้าวมานอนบ้านโบก็คือมาเล่นฟิตเนสมา
อืม ฮะ
ช่วยกันทำการบ้านครับ
ใช่ใช่
นะเออ
มาเวิร์กช็อป acting เรียน
เออ
acting กันที่บ้านครับ
อืม
ใช่
ผมแต่ พอถ่ายไปได้ครึ่งเรื่อง
เออ
ก็เกิดปัญหาต้องหยุดถ่ายไป2 เดือนครับการถ่ายทำมัน
อืม
มันชะงักลง
ชะงักลงมัน
ใช่
เออ
ขาดตอน
เออเออ
ก็ยากเหมือนกันสำหรับเราครับผม
อืม
ใช่
มันเปลี่ยน character ของเราสองคนยังไงบ้างเริ่มที่ก้าวหน้าก่อนดีกว่า
ของก้าวรับบทเป็นเรียวนะครับเรียวจะเป็นซูเปอร์สตาร์ชื่อดังเลยที่ตอนเด็กๆเคยได้มีโอกาสเล่นโฆษณากับเด็กคนนึงแล้วก็แอบหลงรักเขาตอนนั้น
อืม อืม เออ
ก็จากที่ก้าวได้รับแบบบทมาตั้งแต่ทานท้ายมาลองของมานิติแมนก็คือเป็นเด็ก
ฮะ อืม
แล้วก็ character คือเป็นเด็กมัธยมอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ฮะ
มีดราม่าบ้างมีอะไรเงี้ยแต่พอมา
อ่า อ่า
Love Stage ช่องเป็น romantic comedy
อ่า
ก็จะมีความ comedy ขึ้นมาซึ่งแบบเราก็ไม่เคยเล่น comedy มาก่อน
เออเออเออ
ก็เลยต้องฝึกตรงนี้ด้วยและด้วย character ที่โตขึ้นด้วย
อืม
ก็เลยทำให้เราแบบก็ต้องเรียนรู้พอสมควรเลยครับ
เออ
ของโบก็สลับครับของพี่ก้าวโตขึ้นใช่ไหมของโบจากนิติแมนโบก็จะเล่นในบทที่เป็นเด็กลงครับก็คือเป็นเด็กที่นิสัยเป็นเด็ก
เออ เออ อืม
ร่าเริงด้วยแล้วก็เอาแต่ใจมากแล้วก็
อืม
อืม
ที่สำคัญเลยเขาเป็นคนที่อยากพิสูจน์ตัวเองครับผม
อ่า
อยากเป็นนักวาดการ์ตูนให้ทุกคนได้ยอมรับอะไรอย่างนี้อันนี้
อ่า อืม แต่พอมาเป็นเวอร์ชั่นไทยหลายคนก็เฮ้ยมันต้องคาดหวังว่ามันจะออกมายังไง
ครับ
ก็ด้วยความที่มันมีเป็นแอนิเมชันอยู่แล้วเนาะ
เออ
ก็คือเหมือนกับว่าทางไทยเขาก็ดัดแปลงมาให้มันเป็น ซีรีส์มากขึ้นครับมีความเป็นการ์ตูนน้อยลง
อืม
มีความเป็น
อืม
real มากขึ้นแต่ก็ยังคงความ
เออ
เขาเรียกว่าโบ๊ะบะ comedy อยู่ของความการ์ตูนเบาๆ
ใช่
มีกลิ่นอายการ์ตูนอยู่
ซีรีส์ก็ได้มีการพัฒนาจากตัวอนิเมะ
อืม
เพิ่มบางซีนที่เป็น key ของเรื่อง
ฮะ
ก็คือยกมาใส่เลย
ใช่
เออ
มีคำพูดในอนิเมะเข้ามาใส่ด้วย
เออ
ก็คือยังไม่
เออ
ใช
ทิ้งความเป็นอนิเมะ
่
อืม
แต่ ก็จะมีเนื้อเรื่องที่มีเนื้อเรื่องเสริมอาจจะเป็นใน part ของตัวละครต่างๆ
เพิ่ม ใช่เพิ่มขึ้นมา
แต่อันนี้ต้อง
ฮะ
ใช่
ไปลุ้นดูครับผมอยากจะทำออกมาให้แบบทั้งแฟนๆอนิเมะอยู่แล้ว
เออ อ่า
แล้วก็แฟนๆเราแฟนๆสายวายทุกคนถูกใจกันทุกคนฮะ
เออ เออ แต่พอ
ยังไงก็อยากฝากพวกเราด้วยนะครับ
เออ
ฝากเนื้อฝากตัว
ฝากตัวด้วยนะครับ
เป็น
เซอร์ไพรส์
เออ
กับคนดูใช่ไหมครับ
ใช่
ก็แน่นอนแน่นอน
อาจ จะทุก EP เลย
เอ
EP แน่นอน
เพราะว่าแต่ละ
อ
EP มันจะมีความเข้มข้นของมันเนาะ
อืม
ใช่
จะมี mood ของแต่ละ EP ไม่เหมือนกันครับแรกๆก็อาจจะ
อืม
สนุกหน่อยสนุกหน่อยหลังๆก็จะมีอีก
ปูเรื่องหน่อย
mood นึง
อ่าโอ้ย
เอ้ย
น้ำตาฉันจะไหลไหมเนี่ย
เอ้ย
<laughs> แต่ก็ต้องไปรอชมกัน
รอชมจริงๆ
ใช่รอชมครับ
เออ
จริงๆอยากบอกแฟนๆเลยว่าห้ามพลาดตั้งแต่ตอนแรกเลยเพราะคือตอนแรก
เออ จะได้ชมกันแน่นอนว่าทางช่องดังด้วยอ่ะเดี๋ยว present เองเลยดีกว่า
นะ ครับอ่ะโบ
ครับ ก็พูดได้ใช่ไหมฮะ
พูดได้ครับผมพูดได้ครับ
พูด ได้เลย
ครับก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Love Stage ด้วยนะครับ On Air วันที่ 29 มกราคมนี้ครับ 4 ทุ่มครึ่งเนาะทุกวันเสาร์ช่องอมรินทร์ครับผมแล้วก็
อืม ใช่ครับ ย้อนหลัง
ทางออนไลน์นะครับย้อนหลังที่ AIS Play ครับผม
แต่เดี๋ยวก่อนเรายังไม่จบเรื่องของซีรีส์เพียงนี้เพราะว่าล่าสุดทั้งคู่เนี่ยเพิ่งจะไปมูเหรอ
ก็ ไปเที่ยวแล้วกัน
<laughs> เป็นทริปปีใหม่ใช่ไหม
<laughs> ไปเที่ยว ใช่ที่ปีใหม่แล้วก็มีไปคำชะโนด
ก่อนปีใหม่
ครับ
อืม
ใช่ซึ่งแบบเป็น เป็นที่ที่เรานับถือเราสองคนนับถือแล้วก็
อืม
เราสองคนไป
ไปกราบท่าน
กราบไหว้บูชามาครับ
กราบไหว้ ใช่ไปกราบไปขอพร
ก็เดี๋ยวจะต้องไปซ้ำ
ใช่
เอ้ย แอบขอเรื่องอะไรก่อนแต่ละคนน่าจะเป็นเรื่องงานอ่ะน่าจะเป็นเรื่องนี้แน่ๆ100%
ก็การงานความรักอะไรเฮ้ยไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่น
โอ้ย เดี๋ยวนะ
<laughs> ก็จริงๆก็เป็นเรื่องงานเรื่องสุขภาพนี่แหละครับที่อยากให้ทุกคนชื่นชอบ
อืม อืม อ่า
แล้วก็ อยากให้มีผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูกัน
เออ
นี่ก็คือก้าวหน้าเทอร์โบ
ดี น่ารักทั้งสองคนเลย
ถูกต้องส่วนฉันก้าวหน้าดีกว่า
โอเค
น่ารัก
อ่ะเราดูซีรีส์แบบน่ารักน่ารักไปแล้วสัมภาษณ์หนุ่มหล่อกันไปแล้ว
เออ
ปิดท้ายเราเซอร์ไพรส์กันสักหน่อยดีไหม
เซอร์ไว้สักหน่อยเพราะความไวมันไม่หมดแค่นี้พาไปหัวใจวายที่ไหนพี่พายหรือเราจะพาไปไปดูไหม
หัวใจวายที่ไหน ไปดูค่ะเซอร์ไพรส์
ไปค่ะ
ไอมาเซลโอ้ยไม่ใช่ครับผมงานนี้เนี่ยผมมางาน Japan Expo ครับผมวันนี้เนี่ยพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะมาดูบรรยากาศของงานแถลงข่าว Japan Expo นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะในวันที่ 21 22 23 มกราคมนี้ครับแน่นอนว่าวันนี้วันแถลงข่าวทั้งทีฮะโอ้โหบันเทิงของเราก็เลยพามาพูดคุยกับเหล่าศิลปินที่จะ ตบเท้าขึ้นเวทีไปดูกันสักหน่อยครับว่า ถ้าพูดถึงความเป็นญี่ปุ่นแล้วเนี่ยพวกเขานึกถึงการ์ตูนนึกถึงอะไรกันบ้างนะฮะส่วนผมเนี่ย นึกถึงอะไรเดี๋ยวมาเฉลยตอนท้ายครับ
ช่วงนี้ก็เดินทางไปเที่ยวไม่ได้นะครับ พอมีงาน Japan Expo มาก็รู้สึกว่าเราต้อง คิดถึงบรรยากาศเที่ยว มาหาข้อมูลก่อนว่าญี่ปุ่นมีอะไรบ้างวันนี้ก็เหมือนมา research ก่อนว่า Japan Expo เขามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ
คือบอกเลยว่าก่อนหน้านี้คือติดตามงาน Japan Expo มาทุกปี แต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาเข้าร่วมงาน คือเพิ่งรู้ว่าภายในงานมีทั้งแบบ ของกินการแนะนำการศึกษาต่อต่างประเทศ แล้วก็มีทั้งแบบวงต่างๆ มาขึ้นโชว์ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับที่ในปีนี้ได้มีส่วนร่วมในงานในครั้งนี้ด้วย
อย่างแรกเลยนึกถึงโดเรมอน ชอบมากตั้งแต่เด็กเลย ชอบตั้งแต่เด็กเลยครับ เพราะว่าอยากมีของพิเศษ อยากทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อาจจะเป็นโปเกมอนครับ เพราะว่าส่วนตัวชอบคาบิกอนมาก คาบิกอนเป็นโปเกมอนตัวอ้วนๆเรารู้สึกว่ามันน่ากอดครับน่านอนหนุนคือมันแบบ นอนหลับตลอดเวลามันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละครับผมความเห็นของน้องๆนะครับที่มาร่วมงานในงาน Japan Expo กับงานแถลงข่าวในวันนี้ครับสำหรับผมนั่นเหรอพูดถึงญี่ปุ่นนะนึกถึงอะไรนึกถึงภูเขาไฟฟูจิครับเพราะว่ามันจะเหมือนกับขนมที่มันชื่อฟูจิป่ะใช่ไหม <laughs> อะไรประมาณนั้นเอาเป็นว่าครับรอบหน้าเนี่ยโอ้โหบันเทิงจะไปสัมภาษณ์ใครต่อตามมานะครับแต่อย่าลืมนะครับผมวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 ไปติดตามกันได้กับงาน Japan Expo ครั้งที่ 7 ครับผมบ๊ายบาย
เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
วันศุกร์แบบนี้ใครที่ไม่ได้ไปไหนหรือเพิ่งกลับจากบ้านก็ดูเราสองคนในรายการโอ้โหบันเทิงแบบนี้ทุกวันศุกร์นะคะ
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะวันนี้เวลาของพวกเราสองคนหมดลงแล้วนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่โอ้โหบันเทิงในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ถูกต้อง ฝันดีค่ะ บันเทิง
ฝันดีค่ะ